รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท้อค่ะ เคยท้อ ตอนนั้นนี่พี่เราว่าไม่มีเงินซื้อ ชุดนักเรียนให้ลูกพี่เราว่าแล้วก็พี่ก็ซื้อให้คนละชุดแล้วก็ซักทุกวันเลย แล้วพี่เราว่าก็ ไม่มีเวลาดูแลลูกขนาดนี้ออกมาตอนก็คืออระดับพิเศษอภาคคุมลาหรือว่าอพออะไรจะมาทำข้างนอกได้พี่ก็ทำบางครั้งนี้พี่อยู่ถือที่สามแล้วนะ ทำงานก็คือ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่ปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ครับ สำหรับวันนี้รายการคนเปลี่ยนโลกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหญิงแกร่งคนหนึ่งที่แม้ชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยปัญหาต่างๆมากมายแต่เธอก็สามารถผ่านปัญหาเหล่านั้นมาได้จะเป็นใครนั้นเราไปรู้จักเธอกันเลยครับ
อ๋อ อลาวานี่ ไม่ใช่คนไทยแต่อาคาอยู่แต่ เขาสมเด็จย่าเข้ามาเขาก็ทาบัตรประชาชนให้แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ให้ ชื่ออลาวาสองพอโนกิค่ะแต่ปัจจุบันเนี้ยพี่อลาวาทำงานห้าสิบสองไร่ อยู่ในโรงงานทอผ้าแต่พี่อลาวาไม่ละทอลาวานี่อยู่ภายในตกแต่ คิว ซี ว่าดูคุณภาพเนี่ยค่ะ ตอนนี้อยู่มา จะข้อยี่สิบสองปีแล้วค่ะ
นี่ล่ะครับคนเปลี่ยนโลกในวันนี้ของเราแม่อยากรู้ไหมครับว่าเขาคนนี้มีที่มาที่ไปยังไง
อ๋อเมื่อก่อนพี่เราก็อยู่เทือกไทยเนาะ แล้วก็อยู่เทือกไทยแล้วก็มาย้ายอยู่ผาบึง แล้วก็พี่เราเขาก็ตั้งแต่เล็กจนโตน่ะปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยปลูกผักจีเออย่างเงี้ย แล้วก็ มันไม่มีพัฒนาอย่างเงี้ยแต่ภูเขาหัวโลพี่เราว่าเขาก็ทำหัวโลนั่นแหละ อย่างหนึ่งก็ปลูกข้าว ปีนึงอีกที่หนึ่งปีหน้าก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย ตะมะทางลำปะจะเป็นไม่ใช่ว่าอย่าทำแต่จะเป็นทุกคนก็ทำเหมือนกันเนี่ย ไม่มีงานอย่าโรงงานหรือว่าไม่มีใคร ดูแลอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี่ไฟฟ้าก็ไม่มี บ้านก็ไปยาคามแบบทำคาโต้เล่ๆอย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยทุกคนก็ทำไร่ทำสวนแล้วก็บางคนก็ทำงานไม่เสร็จอะไรไม่เสร็จจะคือพวกเราก็วันละสี่ห้าบาท
โอ้โหเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตของพี่อรวรรณสมัยก่อนนั้นลำบากมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่อรวรรณกันต่อดีกว่านะครับว่าพื้นที่ดอยตุงสมัยก่อนนู้นเป็นยังไงบ้าง
เป็นโหโลเลย ที่โบโลตุงชาโมนิสหาเลยไม่มีต้นไม้สักอะไร มีสองก้าหรือสามก้าแค่นี้แหละ อยู่ต้นไม้ ที่ไม้ใหญ่ๆเขาตัดไม่ได้เนี่ย ไม่มีเลย
แล้วทำไมป่าถึงหายไปล่ะครับเนี่ย
อ๋อปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนั่นแหละทำมาหากินนั่นแหละไม่มีโรงงานเลยก็ มาทำงานแบบเป็นหลาเป็นแหล่ไม่มีเลย เออจะไปก็ทำแล้วก็อย่างหนึ่งก็ไม่รู้หนังสือเลยไปทำที่อื่นก็ไม่ได้อย่างเงี้ย พูดภาษาก็ไม่ได้อย่างเงี้ย เลยจะไปก็ท่องก็โคเรือนั่นแหละทำเหมือนเดิม
ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยแล้วการใช้ชีวิตล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ลำบากมากเลย ไฟฟ้าก็ไม่มี แล้วก็ทำงานแบบอย่าไม่ลาตัดแดดไม่ลาตัดฝนก็ไม่มีตอนคือก็กลับมาตอนเช้าก็ออกปาทานาทาสงตาแดดอย่างเร็ว ออกเจาะออมีทำลาทำสงคนนั้น
ได้ข่าวว่ามีลูกด้วยอุ้ยแล้วช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ตอนมีลูกก็ทำอยู่ เขาลูกเสร็จอยู่บ้านหนึ่งเรือก็แบกลูกทำไง แบกถึงหนึ่งปีไม่มีนมซื้อให้เขาอย่างเงี้ย
ลำบากขนาดนี้เคยท้อบ้างไหมครับ
ท้อค่ะเคยท้อ ตอนนั้นนี่พี่เราว่าไม่มีเงินซื้อ ชุดนั่นเลยคือลูกพี่เราว่าแล้วก็พี่ก็ซื้อให้คุณละชุดแล้วก็ซัดตัวเลย แล้วพี่เราว่าก็ ไม่มีเวลาดูแลลูกขนาดนี้ออกมาต่อก็คือออรายได้พิเศษออภาคคุณหลาหรือว่าออพออะไรจะมาทำข้างนอกได้พี่ก็ทำบางครั้งนี้พี่อยู่ถือที่สามแล้วนะ ทำงานก็คือ
แล้วตอนนี้ล่ะครับพื้นที่เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เยป้ามากเลย มือกับว่าเป็นคนละโลเลย เมื่อก่อนนี่มีโตมาก็ไม่มี พี่เขาก็ ทำยาคาเล่ๆน้อยๆอย่างเงี้ยตอนนี้นี่ดูสิกะเบอร์พูซิมี แล้วก็มีไฟฟ้ามีทีวีเปลี่ยนปามาเลยอ่ะ
และนี่ก็คือพี่อรวรรณเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพแผนกงานทอของโครงการพัฒนาดอยตุงครับ ซึ่งเมื่อสักครู่พี่อรวรรณได้เล่าให้เราฟังถึงช่วงชีวิตที่เต็มไปด้วยความลำบาก ไม่ว่าจะเรื่องของที่ดินทำกินความยากจนอุปสรรคต่างๆในชีวิต และในช่วงหน้าพี่อรวรรณจะมาเล่าให้ฟังถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตที่เรียกได้ว่าพลิกโลกของพี่อรวรรณไปเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ที่พี่เรามาทำงานคนตัวนี้ก็เข้ามาปหนึ่งอยู่โรงเรียนเฮล่านี่มีแค่มสาม จบมสามพี่ก็บอกให้รู้อยู่ว่าไม่ต้องเรียนต่อแล้วโรงเรียนอื่นก็ มีใกล้ๆอยู่แต่พี่ไม่มีเงินไม่มีปัญญาแล้วก็ลูกพี่เราก็บอกว่า ไม่ได้หรอกแม่เนี่ยขอเรียนต่อเนี่ย แล้วก็ตอนนั้นก็พี่ก็เครียดอยู่นะว่าจะทำยังไงดีเนี่ย